คนจนจนรักหน้ามนใจจริง โถแม่ยอดหญิง อย่านิ่งดูได้ คนดีๆแม้ไม่มีอะไร ถ้ารักจริงจากใจ หญิงก็ให้รักไปครอง ทำอย่างไรพี่จะได้เกี่ยวดอง เพราะพี่ไม่มีเพชรทอง จะให้น้องสมนา ยามเราจนต้องดิ้นรนเสาะหา แล้วสะสมเงินตรา รอวันวิวาห์แสนชื่น มารักคนจนจนหลีกไม่พ้นคนนินทา เกรงรักปานชีวาปรารถนารักยังยืน เจ้านอนห้องแอร์พี่นอนแคร่ทั้งคืน จะเป็นไรไปถ้าใจเรากลมกลืน ถ้ารักแท้ไม่คืน คงไม่เป็นอื่นหรอกนะ จะรักเธอคนเดียวไม่แลเลี้ยวหญิงอื่นใด เกรงรักนานนานไปกลัวพี่ชายจะเบื่อระอา อย่าหวั่นไปเลยน้องเอ๋ยมองตา เบื่อคำเจ้าชู้น้องรู้เจตนา ขอจุมพิษสักครา ก่อนวันวิวาห์เถิดเอ๋ย